ครับเพื่อนๆ ตอนที่รับหมูรุ่นนี้เข้ามาเลี้ยงใหม่ๆอะเนาะ ประมาณสักเดือนได้มั้ง ก็จะเจอปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆหมูถ่ายเหลวครับเพื่อนๆก็ หลายคอกอยู่เหมือนกัน เกือบทั้งราวนี่แหละแล้วตอนนี้ผมก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหมอ ก็แกก็ได้ให้คำแนะนำมา ว่า ถึงวิธีการแก้ไขเบื้องต้น นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยว่าผมจะ มีวิธีการทำยังไง นะครับ อย่างแรกก็คือสิ่งที่แกแนะนำมาเนาะ สิ่งแรกที่แกแนะนำผมมาก็คือว่า พี่ลองไปดูเรื่อง น้ำที่ เราเอาถ่ายส้วมอะ น้ำที่บ่อพักเราอะนะครับน้ำในอ่างพักของเราที่เราสต็อกเอาไว้ใช้ในตอนที่ ล้างส้วมหมู หมอก็บอกว่าพี่ลองไปดูว่า หนึ่งก็คือเรื่องคลอรีนที่ผสมลงไป ผสมกับน้ำบาดาลที่เราปั๊มขึ้นไปบนแท้งอ่ะ พี่ลองไปดูเรื่องระบบคลอรีน ให้ ทีมงานมาวัด ค่า ของคลอรีนน่ะ ต้นสายนู่นเลยตรง วาล์วตรงแทงน้ำอ่ะ หนึ่งที่แล้วก็มาวาล์วตรงด้านหน้านี่อีกหนึ่งที่ นะครับให้ผมมาเช็ค พาทีมงานมาเช็คนะครับ ว่าค่า มันได้ตามมาตรฐานที่ทางฟาร์มกำหนดหรือเปล่า ในส่วนของอ่างน้ำนะครับเพื่อนๆผมมีเทคนิค อยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้เก็บเอาไปพิจารณาดู นะครับ เพราะว่า จากประสบการณ์แล้วเรื่องอ่างน้ำนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันมีเกิดตะไคร่ขึ้น ภายในบ่อ เก็บกักน้ำเราอะเนาะ ในอ่างน้ำเราเนี่ย ผมก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆทำหลังคาให้กับ บ่อพักน้ำเรานี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ทำหลังคา ใช่ป่ะ พวกตะไคร่น้ำนี่ก็จะเกิดขึ้น ยากหน่อยเพราะว่ามันมีร่ม ก็พวกนี้ก็จะ เกิดช้าขึ้น เพราะว่า มันเป็นที่โล่งแจ้งแล้วก็ แสงแดดส่องไปถึงใช่ป่ะตะไคร่น้ำก็เลยเกิดขึ้นมา แต่ในส่วนของผมนี่ก็จะใช้วิธีการ ทำความสะอาด อ่างน้ำไปก่อนในช่วงเวลาที่ เราเห็นว่า มีพวกตะไคร่น้ำเกิดขึ้นแล้ว นะครับ จุดที่เราวัด คลอรีนก็จะมี2จุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆตรง ก๊อกน้ำเนี่ยนะครับเพื่อนๆ1จุด ตรงก๊อกน้ำนะ1จุดเนาะ แล้วก็ไปก๊อกน้ำ ด้านหลังร้าวอะ ตรงต้นน้ำเลยฐานแท้งน้ำท้ายร้าวนู่นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะครับ นี่คือ จุดที่2ที่เราให้ ทีมงานเรื่องเช็คคลอรีนเนาะ มาช่วยเราเช็คก็คือจุดนี้แหละครับเพื่อนๆจุดที่ ตรงฐานแท้งน้ำเรานี่แหละจุดที่1ใช่ปะ แล้วก็จุดที่2ก็ไป ทางด้านหน้าร้าว ตรงอ่างน้ำที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่เนี้ย นะครับ เพื่อเช็คดูระดับของคลอรีนว่าได้มาตรฐานตามที่ฟาร์มเขาตั้งไว้หรือเปล่าไง เพื่อจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่หมูเราท้องเสีย ถ่ายเหลวอ่ะมันจะเกิดจากอะไรกันแน่ นะครับ เพื่อเช็คดูเบื้องต้นก่อนเนาะ อันนั้นคือส่วนที่1เนาะ แต่ส่วนที่2ก็คือเรื่องของ เนี่ยแหละครับ อ่างน้ำเราเนี่ย อ่างน้ำนี่ วิธีการที่ผมแก้ไขก็คือ ผมก็จะทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ ที่แกแนะนำมา ให้เราดูเรื่องความสะอาดของอ่างน้ำเราอะ ปกตินะครับเพื่อนๆ ก่อนที่มีการแก้ไขอะ มันจะมีพวก ตะไคร่น้ำเกาะเต็มผนัง ภายในเลย ตะไคร่น้ำสีเขียวๆเนาะ แล้วตอนนี้ ผมก็เลยลงไปทำความสะอาด ทั้งพื้นทั้ง ด้านข้างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเอาคาถาที่ทำความสะอาด พื้นล้าวหมู มาขูด จากตะไคร่สีเขียวๆด้านข้างนี้ออกนะครับเพื่อนๆให้ ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะทำความสะอาดพื้น อ่างน้ำนี้ก่อน อันดับแรกนะครับแล้วก็ไปตาม ทีมงานของ ที่ดูแลเรื่อง วัดปริมาณคลอรีนให้มาช่วยวัดให้ นะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำตามที่คุณหมอแกแนะนำมาเนาะ เรื่อง ดูเรื่องความสะอาด บ่อ กักเก็บน้ำเราอะ อ่างพักน้ำอะเนาะแล้วก็ เรื่องคลอรีน ไปตามทีมงานมาเช็ควัดคลอรีนให้ นะครับหลังจากที่เราปฏิบัติตามที่แกแนะนำมาเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ ก็ ผลงานมันก็ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆ อาการท้องเสียหรือท้อง ถ่ายเหลว ก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มา นำเสนอให้เพื่อนๆได้พิจารณาเอาไปปรับใช้กับฟาร์มของเพื่อนๆดู นะครับในเรื่องของ ถ่ายเหลว ของหมูเราอ่ะ มันก็จะเป็นได้หลายกรณีนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหรือว่าเรื่องเปลี่ยนอาหาร เป็นเบอร์ของอาหาร เพราะว่าหมูเล็กนี่ก่อนมาอยู่กับเราก็จะกินนมใช่ปะ แล้วก็อาหารที่มีเบอร์ต่ำๆ หรือไม่ก็พวก อาหารนมประเภทโน้นเลยใช่ปะพอมาถึงเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นก็ ท้องเขาก็อาจจะเสีย แต่ว่า หนทางแก้ไขโดย เริ่มต้นเราก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอก่อน อย่างเช่นที่ผมได้รายงานเพื่อนๆไปนั่นก็คือ ดูเรื่องน้ำที่หมูเรากิน กับเรื่อง น้ำที่ถ่ายลงไปในส้วมเพราะว่าหมูนี่ ถ้าเราเปิดน้ำใหม่เข้ามาเขาก็จะไปเล่นกันใช่ป่ะ เขาก็จะไปเล่นกันแล้วก็กินน้ำที่เราเปิดเข้ามาใหม่นั้นด้วยเลยใช่ป่ะ ถ้ามันมีความสะอาดไม่เพียงพอ เขาก็อาจจะท้องเสียได้ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นของผมนะครับเพื่อนๆสำหรับ เรื่อง แก้ไขปัญหา ของหมูท้องเสียถ่ายเหลวนะครับเพื่อนๆ ก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์เกี่ยวกับ การเลี้ยงหมูหรือว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายใน ฟาร์มของเรา เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆ อีกที นะครับ ก็ขอเฉพาะในส่วนที่พอจะมีความรู้ตอบเพื่อนๆได้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูล ที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ต่อคนอื่น ให้เพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ